หนึ่งซองครับ ทั้งหมดนั่งลงลงนั่งลงกอดคอเพื่อนครับ นั่งลงกอดคอเพื่อนให้ใหญ่เพื่อนครับ วันนี้จะเป็นเด็กคนใหม่ กอดคอเพื่อน ช่วยเพื่อนขนยาลงหนูครับ ช่วยเพื่อนขนยากอดคอเพื่อนบอกเพื่อนว่า ขอเสียงบ้าง จะอ้วนเอาบุหรี่มาอีกหนึ่งซองครับผมให้กำลังใจอ้วนเลยครับวันนี้ครับ มีเพื่อนคนใหม่ กอดคอเพื่อนขอเสียงร้องเพลงดังบ้าง เจ้าหน้าที่ขอยาเพิ่มเติมครับเจ้าหน้าที่ครับ หนูลูกผู้หญิงครับมีเพื่อนอีกหกเจ็ดคนครับจะรับยาลงออกมารับเพื่อนเลยครับ ออกมารับเพื่อนขนยาลงมาลุกขึ้นครับ มีเพื่อนอีกหลายคนนะลูกนะ เอาหนึ่งจานยาเป็นสองก็ได้ครับ กอดคอเพื่อนร้องเพลงบอกว่า กอดแม่ลงกอดแม่ครูบอกแม่ครูนะลูกนะแม่ครูครับ ผมขอเป็นคนใหม่ของ ตัวเองนะ ขอเป็นคนใหม่ของแม่ เคยเอาเงินของแม่ประมาณไปซื้อบุหรี่กินเหล้าวันนี้ขอเป็นคนใหม่ พวกเราครับกอดคอเพื่อนที่ปวดยาลูกให้กำลังใจเพื่อนนะลูกนะ ใครยังไม่ได้จานยาครับเหลือยาสองจาน